โอ้ฮอดแล้วถนนเยาวราช แม่นบ่นี่บ่
เส้นใหญ่อยู่
โอ้เยาวราชบ่เคยมาจักเทื่อ ฮัลโหลอันนี้เป็น นี่เป็นครั้งทำอิฐมาเยาวราชนี่ ขึ้นไปย่างฟุตบาทบ่ บรรยากาศฟ้าฝนบ่เป็นใจเลย คนหลาย บ่หลายปานใดแต่ว่ามีร้านหลาย เดี๋ยวเราซอกกินอิหยังแถวนี้ก่อน โอ้ ร้านอาหารบรรยากาศสาบกินอาหารเนาะ อาจจะเป็นบรรยากาศอาหารจีน โอ้ อาหารหลายแนว เฮาสิไปฮอดไสบ่รู้ว่ามันมีจุดจุดอิหยังที่ว่าให้ อ๋อ ยังยังบ่ฮอดเยาวราชเทื่อนบ่นี่
เส้นเส้นน้อยเส้นใหญ่ฝั่งนั้น
โอ้อันนี้ อันนี้ยังเป็นเส้นน้อยของเยาวราชเนาะ
ส่วนเส้นใหญ่
เดี๋ยวไปเบิ่งเส้นใหญ่เยาวราชเบิ่งเป็นจั่งใด ไชน่าทาวน์ เยาวราชเยาวราช เยาวราช โอ้โห โอ้ ตัวนี้จะเป็นโซนอาหารที่ทางหลังที่เราย่างมานี่ นี่ฮอดเส้นใหญ่ของเยาวราชแล้วนี่
ต้องกินอาหารตามสั่งอะนะ
เดี๋ยวตัวตัวทางหน้านี่ก็อีกซอยหนึ่ง ตัวนั้นก็มีอีกซอยหนึ่งเข้าไปในพุ่น โอ้บรรยากาศส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนาะ คนไทยก็บ่ค่อยหลายปานใดส่วนหลายจะเป็นคนต่างประเทศคนฝรั่ง คนประเทศอื่นๆนั่นนะ ไปไส เอาจะไปใส่ไกล